สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโค้ชกรก็จะมาสอนเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับด้านร่างกายของเราเทคนิค การเคลื่อนไหวทำให้ เราอาจจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น ก็เรื่องของการปะทะนะครับ วันนี้จะมาแนะนำโค้ชอั๋นนะครับ มีความรู้เชี่ยวชาญด้านของ fitness เรื่องของ body เรื่องการกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับ เราจะแนะนำให้กับน้องๆนะครับ ให้ให้รู้ว่ามีท่าหรือ ทำยังไงวิธียังไงในการที่จะให้เรามีความแข็งแกร่งแข็งแรงในการปะทะกับคู่ต่อสู้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวให้โค้ชอั๋นแนะนำนะครับว่า วิธีการเป็นยังไงนะครับ
ครับ ก็สวัสดีครับน้องๆแล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ก็คือว่าในกีฬาของฟุตบอลนะครับ มันเป็นกีฬาของการปะทะกันครับ ทีนี้เนี่ยตลอดเวลาที่เราเล่นฟุตบอลจะต้องมีการปะทะกันเสมอ มีการวิ่งชนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยบางครั้งอ่ะ เราถึงจะเราจะตัวเล็กกว่าก็จริง แต่ถ้าเรามี core body ก็คือก็ core muscle คือแกนกลางลำตัวนะครับ ที่แข็งแรงเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปปะทะกับคนที่ตัวใหญ่กว่าเราได้นะครับ แล้วก็มันก็จะได้เปรียบด้วยเพราะเราจะบังบอลปะทะเขาได้นะครับ มันจะได้เปรียบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ้อมกันนะครับ ว่าจะต้องซ้อมกันยังไงครับ โอเค ก็คือว่าเดี๋ยวพี่กรณ์นะครับ ยืนยืนหลักอ่าปกติแล้วเนี่ยถ้าจะให้ balance มันดีเราต้องยืนกางขาออกแล้วนะฮะเพื่อให้ balance มันดี ทีนี้ครับเราก็ เราก็ย่อตัวลงนิดนึงนะครับอ่าวิธีการฝึก core body นะครับ เราก็ดันตัว เอาไว้แล้วก็ให้เขาเกร็งต้านเอาไว้อ่ะเกร็งต้านไว้ เกร็งต้านอย่างนี้นะครับ ข้างละ สามสิบวิก็ได้นะครับอ่าแล้วก็สลับมาอีกข้างหนึ่ง นะครับ เกร็งต้านไว้ก็คือว่าตอนนี้เขาจะต้องเกร็งแกนลำตัวนะครับ หรือ core muscle เอาไว้ นะครับ โอเคทีนี้วิธีที่สองนะครับ ถ้าอยากให้ advance มากขึ้นก็ ให้ยืดแขนไปให้สุดครับ แล้วก็ย่อตัวลงครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยนะครับ ดัน ดันแขนไปก็นี่ก็ต้อง activate core muscle ไว้ครับ เกร็ง core muscle เอาไว้ครับ แล้วก็สลับไปอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าอีกต้านไว้ต้านไว้เลยครับ อ่า แต่ทีนี้เนี่ยในกีฬาของฟุตบอลอ่ะ มันไม่ใช่ว่า เราจะรู้ว่าเขาจะมาดันตัวเราบางทีเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีปฏิกิริยาด้วยหรือ reflex นะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนเนี่ย ตั้ง ตั้งเอาไว้นะครับ อ่ายืน balance ดีๆ ทีนี้เนี่ยเราแกล้งๆหลอกแล้วผลักเข้าไป แกล้งหลอกเนี่ยครับ แล้วก็ผลักเข้าไป แกล้งหลอกผลักเข้าไปครับ อ่า แกล้งแกล้งอึ๊บผลักเข้าไป ทีนี้เนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆอ่ะ มันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่ที่เร็วเวลาแบบ คนคู่ต่อสู้เนี่ยจะมาปะทะเราเมื่อไหร่เนี่ย เราจะแบบต้านเองอัตโนมัติเลยโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องคิดมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างมั่นคงแล้วก็ balance ดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับโค้ชอั๋นนะครับ ที่มาให้ความรู้เราด้านเรื่องของ บริเวณด้านร่างกายทำไงให้เรามีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับในการปะทะกับคู่ต่อสู้ ดังนั้นน้องๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ มากขึ้นนะครับจากโค้ชอั๋นนะครับ ก็สามารถติดตามได้ ในทางโค้ชอั๋นเทรนเนอร์นะครับ ทาง YouTube นะครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์นะครับ ในการที่เราจะ เล่นฟุตบอลต้องมีการปะทะกันแน่นอนนะครับ ดังนั้นความแข็งแกร่งด้าน body ด้านร่างกายของเราสำคัญ น้องๆสามารถนำไปฝึกนะครับกับเพื่อนๆอย่างที่โค้ชกรกับโค้ชอั๋นได้สาธิตไปแล้วนะครับทำให้เราจะได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นในการปะทะกัน วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามโค้ชกรสอนบอลแล้วก็อย่าลืมติดตามโค้ชอั๋นเทรนเนอร์ด้วยนะครับในสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
ครับ ครับ